เอาพี่ใส่อะไรอะทีเนี้ย
อะไร
ไม่เอาอะไรมาแล้ว
อ้าว
แล้วผมจะใส่อะไรอะ
ถามได้เชือกกล้วยดิเออ
อ้าวโอ้ยเชือกกล้วยไม่ต้องแล้ว
ดูท่าทางแล้ว
ไม่ต้องแล้วเชือกกล้วยเอามา นี่
อะไร
นี่
โอ้โหพอดีแหละถึงบ้าน
มาเออ
ไป
นี่เอาใส่
ใส่ โอ้ยผี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใส่ไม่ได้เว้ยโอ้โห
อ๋อ อืม
อ่ะอ่ะ
โอ้โหใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ไม่ได้ว่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าบอกนะกระเป๋ากู
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อถ่ายถ่าย
มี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 ถุงอยู่มีถุงอยู่
มีไหมมีไหม
มีถุงอยู่
อ๋อถุงได้
อ่ะ
เอาไว้นี่แล้วกันนะ
เออ
มันไม่มีอะไรใส่มันจำเป็นนะนะ
เออ
มันก็ต้องใช้เป็นประโยชน์อะแต่ถ้า
โอ้โห ทัวลงทุลังมากเลย <laughs> โอ้ย
โอ้โหแต่
นับปักโก
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้าผมปลดแล้วมัน เบ็ดออกไปแล้วอะแล้วปลากระโดดออกไปอะถือว่านับไหมอ่ะถือว่านับไหม
นะไม่นับดิคือหลุดนะเออ
ถือว่านับนะ จริงป่ะ
แฮวไง
อ่าจริงป่ะอ่าเดี๋ยวมารอดูกัน
เออ แฮวไงเอายังฝากไปให้กูอีก
อ่ะ ปาก
<laughs> โอ้โหทุลักทุลังเยอะ
ปากปาก อ่ะจริงป่ะ
ดู อ่าดู
ถ้า ถ้าถ้าปลดเบ็ดออกแล้วโดดออก นับเปล่า
ฮะไม่นับ
ไม่นับ
ไม่นับคือหลุดไง
โอเค
เออ
นี่นะครับใครออกหมายนะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะจะพาเขามาเชื่อนะแต่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวหลุด
โอ้ยทุลังมากเลยอ่ะ เอ้ยได้เว้ยได้เว้ย เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้รูดซิปยังไม่ได้รูดซิป
ยหนึ่งแต้ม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 เอาเอาเอาหนึ่งแต้มไหมหนึ่งหนึ่งแต้มไหมหนึ่งแต้มโอ้ยหัวข้าวเรียบร้อยครับ
อ่าหนึ่งแต้มนะครับ
โอ้ยนะปักตีไข่แตกแล้วครับโอ้โห ตั้งแต่เช้ายันบ่าย
บ่ายตัวเดียวพอครับวันละตัวพอผมอะ
โอ้ย
นี่ครับก็ฝากด้วยนะครับกบกระโดดนะครับอย่างที่ผมใช้นะครับได้ปลาตัวนี้เป็นกบไม้รุ่นดันเป็นคลื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตัวต่อไปไว้เจอกันครับ
ฟู